วันอาทิตย์ดวงเปลี่ยนแล้วนะ วันอาทิตย์นี่ เป็นวันที่ภาพรวม จะรับภาระหนัก แล้วก็มีความเครียดสูงหน่อย อาจารย์คิดว่ามันมีจุดที่คนวันอาทิตย์จะต้องพิจารณาสองเรื่องนะ คือบางทีมันก็ ขัดแย้งในตัวเองคือ มีบางเรื่องที่คนวันอาทิตย์เนี่ย ตัดสินใจเร็วแล้วมันจะผิดพลาด แล้วก็มีบางเรื่องที่คนวันอาทิตย์เนี่ย ไม่ยอมตัดสินใจสักที จนกระทั่งมันเกิดความล่าช้าแล้วก็เสียหายแล้วก็เอาแบบเบาๆสุดนะ ไปไม่ถึงไหน เราต้องเข้าใจข้อหนึ่งนะวันอาทิตย์นะว่าใน ดวงชะตาเราในความเชื่อตามตำรับตำรานะคนวันอาทิตย์เนี่ยเป็นคนมีบุญบารมีมาเกิดเยอะจะทำอะไรก็สำเร็จหรือโดดเด่นเกินหน้าเกินตาคนอื่นเยอะอันนั้นคือโดย ภาพรวมแต่ว่าปีนี้เนี่ย เป็นปีที่คนวันอาทิตย์เนี่ย เขาเรียกว่าไงดีล่ะ ออกแรงแล้วมันสูญเปล่า คือบางทีอ่ะ มีความตั้งใจความพยายามออกแรงแล้วมันไปไม่ถึงไหนไง บางทีนะคนวันอาทิตย์นะที่อาจารย์บอกว่าระวังการตัดสินใจเร็วนะกลายเป็นว่าขยับตัวออกแรงแล้วมันเข้าเนื้ออยู่เฉยๆยังจะดีกว่า อยู่ๆไปให้เขาโกงเงี้ยมันจะเจออย่างนี้นะคนวันอาทิตย์ปีนี้จะเจอคำนี้เยอะอยู่ๆก็ไปให้เขาโกง อยู่เฉยๆก็ดีอยู่แล้ว เสีย ทั้ง เกียรติศักดิ์ศรีชื่อเสียงเสียทั้งเงินทำนองเนี้ย แต่วิธีนี้แก้ปัญหาได้ขึ้นหนึ่งนะ อะไรนะคนวันอาทิตย์ อะไรที่เร่งให้เราต้องตัดสินใจโดยเร็วอ่ะ เราไม่ตามเกม เรารับฟังแล้วเราค่อยๆกลับมาคิด ค่อยๆใช้เวลาไป อย่าเพิ่งออกตัวอย่าเพิ่งให้คำตอบอย่าเพิ่ง ไปตามเกมเขาก็คือไปหลงกลแบบรีบตัดสินใจด่วนๆเร็วๆเราจะพลาดตรงนั้นแหละ จำไว้นะวันอาทิตย์ จะพลาดตอนตัดสินใจเร็วเกินไปปีนี้ แล้วอีกส่วนหนึ่งนะ ตัดสินใจตอนโกรธ <laughs> อันนี้ไม่ได้ตัดสินใจตอนที่ถูกบังคับให้คิดเร็วตัดสินใจตอนโกรธตอนมีอารมณ์แบบโอ้ฮึดฮัดฮึดฮัดแล้วก็ เอาแบบนี้แหละโอ้ปรากฏว่าพลาดแล้วมันก็เสียสองอย่าง เสียเงินทอง เสียเรื่องความรักความสัมพันธ์เสียใจทำนองเนี้ย แล้วน้องก็ต้อง ทบทวนตลอดปีนะฟังอาจารย์บ่อยๆก็ได้ฟังอ๋ออาจารย์จะเตือนว่าอะไรที่ตัดสินใจเร็วเนี่ยคือกลลวงที่ทำให้เราผิดพลาดทั้งนั้น ปีนี้ห้ามนะ สอง คนวันอาทิตย์นะ มีโอกาสที่จะ ค่อนข้างเครียด เครียดเพราะอะไรรู้ไหม เครียดเพราะเราอะ ไม่เปิดรับฟังคนอื่น แล้วเราก็หาทางแก้ไม่ได้ มันเลยกลายเป็นว่า มันหาทางออกหรือคำตอบไม่ได้ไงในปัญหาที่เราเจอไงดังนั้นวิธีการแก้ไขอันดับแรกเลยนะ เรารับฟังคนอื่นเยอะๆเลย แล้วเราจะเห็นมุมมองที่มันแตกต่างไปแล้วเราจะไม่เครียด คือถ้าเกิดว่าเราอ่ะ เหมือนกับ ทำตัวเบาๆสบายๆแล้วใครอยากพูดอะไรเรารับฟังหมดเลยเนี่ยหนึ่งเราอ่ะจะได้เปิดหูเปิดตา ถูกต้องไหมสองคือเราอาจจะมีไอเดียบางอย่างที่มันวนออกไปนอกจากที่เราคิดอยู่คนเดียวไง แล้วด้วยเหตุนี้มันจะทำให้เราอ่ะฝ่าฟันวิกฤตได้โดยที่ไม่ได้ต้องพยายามไป ตั้งใจหรือพยายามแต่โดยลำพังแล้วมันคิดไม่ออกไงเข้าใจไหมนั้นเปิดรับฟังมากขึ้น ลดความเครียดน้อยลงพักผ่อนมากขึ้นหน่อย ไอ้ครั้นจะไปหวังคนใกล้ตัวแล้วก็ไม่หวังไม่ค่อยได้คนอาทิตย์มันต้องพึ่งตัวเองแล้วก็เป็นที่พึ่งให้คนอื่นหวังว่าคนอื่นจะเป็นที่พึ่งให้เราไม่ค่อยจะได้ดังหวังหรอก แต่อาจารย์มีตัวช่วยกันแล้วกัน ถึงปีนี้เป็นปีที่ดูเหมือนมันจะภาระหนักนะแต่ว่าท่านเปิดโอกาสให้เราอ่ะส่งชื่อสกุลมา จุดเทียนที่เรียกว่าเทียนสะเดาะเคราะห์ต่อชะตารับโชค ไป สอบถามอัตราค่าบูชาครูเองนะกดที่แอปเขียวนะ เทียนนี้นะอาจารย์จะ เอาชื่อสกุลของเราอ่ะ มาทำการสวดแล้วก็จุดเทียนให้เราต่อหน้าองค์เทพ เทียนเล่มแรกเรียกว่าเทียนสะเดาะเคราะห์คือให้เคราะห์ร้ายมาลายหายไป เล่มที่สองเขาเรียกว่าเทียนต่อชะตาทำให้ต่ออายุต่อชะตาหรือสิ่งที่เราทำราบรื่น แล้วสุดท้ายเทียนรับโชคเวลาที่จังหวะเรารับโชคจะได้เงินเป็นก้อนเป็นกอบเป็นกำ จองได้เลยนะตอนนี้